ไป ไม่รู้เหมือนกัน
โอ้ยโค้งจังเลยพี่ค่อยๆ อย่าแกว่งอะไรนะแกว่งขวา
อย่าแกว่งขา หงุดหงิดใส่ด้วยแล้ว อะไรไม่รู้แล้วก็แล้วทำไมเขาต้องมาบอกเธอด้วยเนี่ย
สวัสดีค่ะพบกับช่อง Khaning Channel นะคะวันนี้เราก็อยู่กับซันต้าสตาร์นะคะหน้าเรายังไม่ได้แต่งวันนี้เราจะไปไหนคะ
ซานต้า ไป ไม่รู้เหมือนกัน Khaning อยากไปไหนไม่รู้
ไร่ทองสมบูรณ์นะคะอยากไปถ่ายรูปกับ
ฮิปโป
คุณแฟนนะคะ พี่ปออีกแล้วโอ้หน้าตาเราซีดมากเลยแต่เราแบบหนีผมแล้วเรียบร้อยเสื้อแบบชมพูเวอร์ ใดๆคือไม่เข้ากันอะแต่ถ่ายรูปคู่กันมันก็ต้องเป็นแฟนกันแล้วปะ
ใช่
นี่หมวกน่ารักจังเอาละไม่เข้าเลย
อยู่ดีก็เอามาใส่
<laughs> ตอนนี้เราก็เดินทางจากหมู่บ้านของเรานะคะตอนนี้คุณสตาร์ชาร์จแบตเตอรี่ไปถึง 99% นี่ทุกคนมันจะขึ้นอย่างนี้เลยสามารถวิ่งได้399กิโล เย้ you love me ใช่ปะ
อืม
<laughs>
I love you
ขอไป แต่งหน้าก่อน ตอนนี้เราก็พัก ที่ Service Area เรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเดินทางต่อไปที่โคราชค่ะแต่งหน้าเสร็จแล้วด้วย เป็นไงสวยเลย โอ้ย โอ้ยโค้งจังเลยพี่ค่อยๆ
รถไฟเหาะ
ก็แย่แล้ว ตอนนี้เราก็มาแวะชาร์จนะคะแบตเราเหลือ 43% นะทุกคนตอนนี้อยู่ใกล้ๆสระบุรีแล้วนะคะนี่ก็เป็นจุดชาร์จน่าจะข้างๆทางสักที่หนึ่งปั๊มบางจากอ่ะมี PA กับทุกที่เลยนั่นแล้วคุณสตาร์ก็ได้ทำประติมากรรมใหม่ขึ้นมาติด iPad กินไอติมเปิดหนังนะ <laughs> เอางั้นเลยระหว่างที่รอชาร์จแบตเตอรี่แล้วก็ กินนะคะอร่อยไหม
อืม ว้าว
ทำไมข้างนอกมันหมดเร็วจังอะ
มันอร่อยข้างนอกอะ
ไม่ซื้อให้
อร่อยจัด
กินไหม นี่ไม่เอาว่าอมแล้ว
รังเกียจอ่ะ
ไม่รังเกียจ อากาศข้างนอกเย็นมากอะใส่ชุดมาเหมาะเลยเธอหนาวปะ
อืมแม่งแดดร้อนจัด
<laughs> อย่าไปยืนในร่มนะเดี๋ยวหนาว
อืม
บอกก่อนเปิดฝากระโปรงจะเติมน้ำตรงนี้นะทุกคนนี่ฝาสีฟ้าๆเนี่ย เต็มแล้ว เย้รอบที่เท่าไหร่
รอด 5 ขวด
ดีใจด้วย ดีใจด้วย ไม่
พอแล้วมั้ง
พอแล้ว ตอนนี้ชาร์จแบตได้ 82 บาท เดี๋ยวเราหยุดการชาร์จก่อนนะทุกคน เอ๊ะ เราต้องหยุดการชาร์จก่อน พอมันขึ้นว่าหยุดได้แล้วเราถึงจะถอดที่ชาร์จออกได้นะ ใช่ จริงๆก็ดึงออกได้เลยแหละ นี่แล้วมันก็จะขึ้นว่าเราชาร์จไฟไปทั้งหมดกี่บาท เมื่อกี้เราเติมไปทั้งหมด 125 บาทนะทุกคน นี่มันจะขึ้นอยู่ เราก็กดตกลงเลยเพื่อที่จะจ่ายเงิน แล้วก็กดตกลงอีกทีนะคะ เรียบร้อยนะคะ มันจะขึ้นว่าเนี่ยปั๊มบางจากเมืองสระบุรี เรียบร้อยค่ะ นี่คือเสร็จแล้วนะทุกคน ก็มาดูว่าประวัติการเติมของเราอยู่ตรงนี้ นี่ เมื่อกี้เราเติมไปทั้งหมด 125 บาทจุด29 สตางค์ ก็เดินทางกันต่อค่ะ โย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  จะถึงแล้วนะครับ ไรทองสมบูรณ์คลับ
บ้านใครว่าโคตรใหญ่
ไม่รู้เหมือนกัน เอางี้ไหม
โอ้โหไม่เอาอะ
ทำไม
นะไม่เหงา
<laughs> เหงาได้ไงมีเขาอยู่ทำไมเหงาอ่ะ
ไม่ใช่แม่งใหญ่เกินไงอยู่กันสองคนเนี่ยเธอไม่เหงาไง
หรือลูกเราอีกอะ
อือหือจะมีต้องมี20 คนอะ
<laughs> ให้เขามี20 คนเลยไง
สร้างทีมฟุตบอลเลยอย่างเงี้ย
<laughs>
เปิดสโมสรเลยใหญ่ขนาดนั้นอะ
ซ้าย อีก300 เมตรเลี้ยวซ้าย แล้วก็จะถึงที่ที่เราอยากจะมานักหนาแล้ว รู้สึกว่าเริ่มอากาศร้อนแล้ว
ยังอยู่บนรถอยู่ข้างนอกกับ26
จริงเหรอ
ใช่ ก็โอเคอยู่นะ
ร้อน โอเคร้อนเลย เพราะว่าแดดบวกไปอีก 10 องศา
เลี้ยวซ้ายแล้วคุณจะถึงจุดหมาย
เฮ้ย มีที่ชาร์จ EV ด้วยบี เต็มหรือเปล่านี่อ่ะ
ชาร์จป่ะ
ชาร์จดิ
มีที่ชาร์จด้วย
อันนี้เราไปเหมามาก็คือ 300 บาทใช่ไหม แล้วก็อันเนี้ยมันจะได้มัน2ใบก็คือให้รอพออันนึงแล้วก็อันเนี้ยไปแลกน้ำฟรีได้ 300 ก็หักไปก็ได้น้ำฟรีมาแก้วหนึ่ง แต่ว่าเราชาร์จได้ตลอดจนกว่าเราจะกลับมาเอารถ อันนี้ให้เธอแลกเธอกินอะไรชาเขียวไหม นี่มันจะเขียนว่า 300 บาท
ด้านในค่ะ
มาเล่นของเล่น
ท่านใดที่เดินทางเข้ามาเล่นเครื่องเล่นเดินทางเข้ามาถ่ายรูปกับต้นไม้
ได้มาแล้วนะ2คน399 แล้วก็ไปซื้อเครื่องเล่นข้างในดู <laughs> ว่ามันจะมีอะไรเล่น รอ wristband ก็จะมีติด wristband เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู
โทเค็น1 เหรียญ1แก้วนะคะแลกน้ำตรงนี้ค่ะไปหยอดตู้เกมข้างในได้
ฟรี1อันคืออะไรอ่ะ
น่าจะดูที่ริบแบนด์
ได้เหรียญมา2เหรียญเอาไปแลกน้ำ เออค่อยแลกตอนกลับได้ไหมอิ่มแล้วน้ำอ่ะ เป็นต้นไม้รูปหัวใจด้วย เห็นปะ
ไม่เห็น เออเห็นละ
ควรไปทางไหนก่อน หมาแคะ อันนี้เราจะฝากไว้ที่คุณสตาร์ก่อน เย้ใส่ไว้นะเราจับมาสิ
ไม่เอา
มันนิ่มอยู่นะ ไม่น่ากลัวเดี๋ยวรอน้องเงยหน้าก่อน
กินอย่างเดียวเลย
กินอย่างเดียวเลย เออ รู้สึกไงเวลาจับ
หน้าตบ
<laughs> นี
หัวมันใหญ่จัด่กินอย่างเดียวเลยเอาออกดีกว่า
<laughs>
ไม่ให้กินละ
ให้กินแหละไปโอ้คุณสตาร์สูงอ่ะโอ้ของเล่นเยอะมากอ่ะทุกคนนี่ เขาบอกว่าอะไรนะ
มีรถจอดรอ
จอดรอทำไม
จอดรอเข้าไปข้างในไง เดินไปก็2
<laughs>
กิโล
อ๋อรถสีน้ำเงินแบบนี้
อืมใช่
ตื้อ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  นี่ไงที่ขึ้นรถเห็นไหม คนเขาจะเขียนอย่างนี้เลย ใส่ไว้บนหัวมันก็ช่างมันเถอะ มันจะอาจจะแปลกประหลาดกว่าชาวบ้านเขาหน่อยแต่มันก็ไม่ต้องถือ <laughs> อันนั้นเปล่าที่เขาสไลด์ลงมาว่าไม่ใช่อ่ะมั่วตลอด
กระเช้า
ฮะ
น่าจะขึ้นกระเช้าตรงเนี้ย
เอาเหรอ
ใช่
มานั่งกระเช้าแล้วทุกคน ไม่รู้ว่าเขาแลกกันยังไงคือเล่นได้เลยเหรอ
อืม
หรืออะไร แต่เราเล่นได้หนึ่งอย่างนี่ฟรี
ใช่จริง
กรุณาอย่าขึ้นขวา เขาบอกอย่าแกว่งขวาเอ้ยอย่าแกว่งขวา อย่าแกว่งอะไรนะ แกว่งขวา
อย่าแกว่งขา
อย่าแกว่งขวา <laughs> เอาไหมอย่าแกว่ง
อย่าแกว่งขา
แล้วเขาว่าเขาพูดคำนี้ไม่ได้
เนี่ยวัดอะไรเขาไม่รู้เห็นไหมตรงนู้นน่ะ เขาหันให้ใครดูก็ไม่รู้
เราซื้อตั๋วจำหน่าย ticket ตรงนี้ นี่ก็จะมีกิจกรรมบอก
อืม
<laughs> นี่เป็นตั๋ว150 บาทนะ เอาไว้เล่นแบบลอกลอยฟ้าลงมาอย่างนี้
อืม
ไปเล่นกัน โซนนี้เป็นโซนโกคาร์ทนะทุกคน เอ๊ะ เล่นรูท นะทุกคน
อืม
เอาซะดา
ไป
ไป สรุปคือใส่ไปได้สักอันนึง แดง
เออไม่มีละ
เยี่ยม
อนุญาตให้ถ่ายรูปหรือวิดีโอนะครับเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุนะครับ
ผมไม่อนุญาตนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย
เครื่องเล่นชนิดนี้มีความเร็วโปรดระมัดระวังนะครับ
พูดช้าไปหรือเปล่า
โยงไปเลยเหรอ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
อ๋อขอนแก่น
ว้า
ทองผาภูมิ ทองสมบูรณ์หรือเปล่า
ต้นไม้รูปหัวใจเฮ้ยเหมือนปะเฮ้ยเหมือนอยู่นะตรงเนี้ยเนี่ยต้นเนี้ย เธอนี่มันดื้อจริงๆนะเธอตรงนี้ตรงนี้เห็นไหม
I love you.
โอ้เธอหวานจริง
หลอกให้สตาร์ทำอะไรก็ทำนะเดี๋ยวนี้เนาะเราหลอกง่ายหลอกง่ายเนาะ
อืม
เออถือด้วย
ดูเย็นมาก แดดส่องตา
สรุปต้นไม้หัวใจเรา
คนบาม
ไม่ได้รูปเลย
ดูตรงนี้ 20 กว่าล้านคน
มันโดนแซงคิวไปหมดเลยร้องไห้ ตรงนี้มีม้าหมุน ชิงช้าสวรรค์แล้วก็อะไรก็ไม่รู้
Khaning กดน้ำ
พังแล้วมั้งน่ะเสียงดังเชีย
ขวา
เลี้ยวขวาแล้วก็เปิ
ดูแล้วจ้าดูแล้วจ้า
ดสลูปนะคะ ไม่เคยมีรถเปิดสลูปทุกคนอย่ามาว่าแบบเราแบบก็ยังไม่เคยมีอะเนาะคืออากาศมาดีอะ
600 เมตรเข้าสู่ถนนหมายเลข
เปิดกระจก เย็นจริงอากาศตอนนี้อยู่ที่กี่องศาพี่บี25 องศาข้างนอกอะ
อ่า โอเคเลยอ่ะ
เฮ้ย <laughs> สมดุลเสีย <laughs> ขึ้นไม่ได้เอาไว้เดี๋ยวเราไปสวนสัตว์แล้วก็ให้ยีราฟมันห้อยหัวลงมาเพราะว่าเพิ่งไปดูเรื่องอะไรนะมูฟาซ่าปะมูฟาซ่ายีราฟพูดว่าทำไมข้าต้องเข้าร่วมกับเจ้าด้วยล่ะ
อืม
<laughs> ใช่ไหม
ไม่ใช่
หมายเลข 224
ยีราฟพูดว่าอะไร
กินข้าวกันหม้อ
โอ้ยแล้วมูฟาซ่าบอกว่า
กินน้ำกันเด้อจ้า
<laughs> คนขับน่ารักจัง
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 2243
<laughs> ตอนนี้เราอยู่ที่
Chocolate Factory
<laughs>
Factory
ถูกแล้ว Chocolate Factory นะ
ซื้อช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตเหรอช็อกโกแลตน่ารักมากบีทำไมมันกลับด้านเปิดเถอะ
อืม
<laughs> ก็อันนี้นะของโปรดอันนี้อร่อยมากทุกคนลองไปกินดูเราก็จะดูคุณสตาร์ซื้อช็อกโกแลตอะไรสักอย่างมาเพราะว่าเราก็เคยกินแล้วแหละแต่เราก็ชอบกินอยู่ดี นี่มันเป็นรูปหัวใจหมดเลยอยากให้คุณสตาร์ ให้ดูแต่ทำไมหัวใจมันบิดเบี้ยวอย่างนั้นล่ะ นี่น่ารักงุ้ย
ช็อกโกแลตรสเค็ม
น่ารักเหมือนคุณสตาร์เลย เฮ้ยขอกินเลยเธอชิมเลยดิไม่กินเหรอนี่นะทุกคนเป็นอย่างนี้หัวใจ ข้างในไม่ใช่ แบบนี้
นี่ อ่าอร่อยมากเลยยังนี่
ข้างในเป็นอะไร
เขาเอาบอนฟี่มาเนี่ย
อร่อยอ่ะ มันสวยมากเลยอ่ะมันเหมือนวิงวิงเป็นเพชรเลยเนาะเธอดูดิ ชูกาชูกาลู ชูกาชูกาลู หัวใจของเธอขอฉันนะ แง่ข้างในเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่ อันนี้อร่อยอันนี้อร่อย ทำไมถึงไม่ใช่เลยอันนี้ใช่เลย
โอริโอ
อร่อยมาก อยากให้แฟนกินเยอะๆเราเคยกินบ่อยแล้วอันนี้เกือบพออันแล้วมั้งแต่จำไม่ค่อยได้ว่าไหนเลย <laughs> แม่งเยอะจัด
สวย
เธอรู้ไหมคือต้นที่เขาซื้อให้เธอ
ใหญ่มาก
ต้นอะไรนะนีออนเขาจะปลูกไงให้มันได้ไงวะ
เป็นหลายปีอะ
ดูดิ1 2นี่ เอาเขาอย่างนี้ได้ไหม
โอ้โหหลายปีเลยต้องรอ
เราไปกินข้าวตรงไหนอันนี้เป็นตั๋วนะทุกคน
เข้า
เราอดดูอัลปาก้าเลย
เขาผิดแล้ว
อยากดูอัลปาก้ากะคิดว่าจะไปพุยพุยแล้วก็ให้มันพุยใส่ตาตาแทน คอเป็นไร
ชอบใจชอบใจ
หน้าเหมือนกัน อันนี้ เหมาะกับสตาร์ หัวร้อนตลอดเวลา สตาร์ย่างหมูอีกแล้ว เย้ อันนี้อะไรมันหมู อาหารนะหมดเลยเกลี้ยง เกลี้ยงตับ
กินแซ่บจัด เธออัลปาก้า
ไหนอัลปาก้า
นู่นเห็นไหมมันเห็นไหม
นี่
นี่ตัวนี้
อัลปาก้า
เธอมีอัลปาก้าอยู่ข้างหน้าลองเดินไปติดข้างหน้าเนี่ย
โดนเลย
ตัวใหญ่มากเลย
นี่เราก็ได้ที่พักแล้วนะเราพักที่นี่คือนี่เป็นคอนโด มีปชีปชีปชีที่นี่เราพักกัน ที่นี่นะคะเสียบไปเลยทั้งอันได้ไหม
ไม่ได้
ยังไงบ้างโอไหมเฮ้ยดูนะดูนะใกล้มากเลยอ่ะโอเคอยู่นะ ว่าไป อยู่ปากช่องวันที่2แล้วทุกคน วันนี้ตื่นมาอากาศประมาณ 16 องศา แต่ตอนนี้ประมาณ 19 องศา หนาวมาก เดี๋ยวแต่งหน้าจะไปเที่ยวแล้วค่ะ
Khaning บอกว่าหิวข้าว แล้ว Khaning ก็นอนต่อมึงหงิดใส่ด้วยอยากกินอะไรก็ไม่รู้แล้วเลยถามว่าเธออยากกินอะไร เดี๋ยวถ่ายให้ดูดีกว่าวันไหนเธอละเมอเขาหยิบโทรศัพท์มาถ่ายเธอ หงุดหงิดใส่ด้วยแล้วก็อะไรไม่รู้แล้วก็แล้วทำไมเขาต้องมาบอกเธอด้วยเนี่ยแล้วก็นอนต่อ มึนจัด ก็นอนไปเลย
แล้วอุ๊ยทุกคนวิวมันดีมากเลย
คนอยู่ที่นี่ล้านกว่าคนอยู่ในสวนดอกไม้
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
อยู่ที่นี่ยุงจะไม่กัด เนี่ยเธอปลูกสวนอันนี้ที่บ้านเนี่ยยุงไม่กัด
เดินไปไหนอะ
เดินตรงไปนู่นไงเขาจะเดินไปทางไหนอะ
ไม่รู้
แล้วช่องตามไปแล้วกัน อันนี้มักกะเลตอันนี้หงอนไก่ เป็นยังไงบ้าง
ร้อนนิดหน่อยแดดมันส่อง ร้อน
เราจะมาสั่งชาเขียว วิวดีจัง
อืม
อากาศก็ดี แต่อย่าโดนแดดนะ ร้อน
อืม อืม
ยังไม่ได้คน
เดินอยู่ในทุ่งลาเวนเดอร์เนี่ยนะครับคนโลกสวยเดินอยู่ในทุ่งดอกไม้โลกสวย
อยู่ไหน อยู่ไหน อยู่ไหน
ปากเกร็ด
ที่
น้ำผุดน้ำผุด
ถึงแล้วน้องผุดไป let's go ค่ะ นี่ทุกคน
เอออันเนี้ยรู้แต่ทางเข้ามันทางนี้เหรอ
จุดเช็คอินใหม่อะไรอะพายเรือเข้าเขาใหญ่คายักเนเจอร์ทริปเรื่อนาไป หิวไหม จะกินข้าวก่อนไหมเราค่อยไปพายเรือเผื่อนาน เติมพลังก่อนนะทุกคน ตอนนี้คือเวลาประมาณ 11 โมงแล้ว ส้มตำ
นะ
อยากกิน
หรือบอกไม่ชอบ
วันนี้อยากกินนะ เธอเขาสั่งส้มตำมา ไม่
อ้าว
ไม่เขาสั่งส้มตำมาตำไทยไม่ถั่วลิสงไม่ใส่กุ้งแห้งไม่ใส่น้ำตาลอะไร
ไม่กินละ
ช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อยหลายรอบแล้ว
อันนี้ต้องไปไหนต่อครับ <laughs> อ๋อครับผม
ตรงไหนอะ
นี่ไงป้ายไปเลยเดี๋ยวเราลงไปจุดพายเรือก่อน
พายเรือ
ปึ๊บ
คายักบ่อน้ำผุด
อืม
เย้
นี่ครับ
มาได้ตั๋ว
ยาวเชิญเลยครับ ไปเลย
ยาวๆไปเลย
เฮ้ยเธอเดี๋ยวมาชนเขานะ ไปเป็นใช่ไหม อย่าด่าดิ ไปไหน
อ๋อ
ไปไหนถอยหลังถอยหลังเธอมันถอยหลังได้
เวลาเราพายขวาเรือมันจะเลี้ยวซ้ายครับพายซ้ายเรือจะเลี้ยวขวา
อ๋อ
ใช่ใช่
ครับไปเลยครับ
อ๋อพายระยะสั้นพายได้แค่เนี้ย มีหญ้าตรงน้ำด้วยอะทุกคน
เห็นตะกรวดไหม
ฮะ
ฮะ
พงต้นไม้เห็น หัวเขาโผล่มาเนี่ย
ไหนพี่
หัวตะกรวดเห็นไหม
อ๋อนี่ เนี่ย
โอ้
รูเนี่ย
โหกล้องไม่เห็นแน่เลย
ไม่เห็นเลย
เธอกล้องโทรศัพท์ถ่ายได้ปะเฮ้ยทำไมมันไปอยู่บนต้นไม้นั่นน่ะ
แล้วมันอยู่ไหน
ตะกรวดเขาอันนี้ครับชอบอยู่บนต้นไม้ครับ
อืม
ถ้าเป็นตัวเงิน ตัวทองเขาจะอยู่กับพื้นเนี่ย
อืมที่
คนละอย่างกัน
เขาจะอยู่ในน้ำใช่ไหมถ้าตัวนั้น
ใช่ ถ้าเป็นตัวเงินตัวทองอะนะอันนี้ที่เขาเรียกอีกอย่างหนึ่งเป็นตัวแลนนะครับอันเดียวกันตะกรวดกับแลน
อืม เขาทำโพรงเองหรือว่ามันเป็นรูต้นไม้อยู่แล้ว
มันเป็นรูต้นไม้อยู่แล้วครับแล้วทีเนี้ยมันก็เข้าไปอยู่เลยก็เหมือนเป็นบ้านของมันเลยพอเขาเริ่มตัวใหญ่ปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนที่แล้วทีเนี้ย
อืม
ไป
อืม
รูที่มันใหญ่ใหญ่กว่าครับ
ข้างหน้ามีขวากหนาม เธอเห็นหรือเปล่า
เห็นเดี๋ยวลอดกลางเลย
นี่เท่ซะแล้วอ่ะ
อืม
ออกแนวเก่งซะแล้วอ่ะเธอต้นตอนั้น
จริง นี่ไง
หยุดเลยหยุดเลยสบายจริงๆมีเสียงนกด้วย นกเธอว่านกอะไร
กระเรียง
บ้านกกระเรียงอะไรร้องงี้มีที่ไหนแล้วประเทศไทยอะไรนะคะ
นกกางเขนบ้านครับ
นกกางเขนบ้าน
ไปเรื่อยๆครับเผื่อเจอลิงเจอตะกรวดเจอตะกอง
อืม
มันจะมีลิงตะกรวดตะกองบางทีก็งูบ้าง
งูด้วยเยี่ยม งูอย่าตกใจต้องนิ่งๆใช่ไหมคะ
จริงครับบางทีก็มีลูกงูเหลือม
ลูกแล้ว
มันจะนอนตามปลายกิ่งไม้ที่มันยื่นมาตามคอ
อ๋อ
แล้วก็งูเขียวหางไหม้
อ่าอันนี้เคยเห็นเคยเห็นหัวมันจะโตหางมันสีน้ำตาลป่ะพี่
แล้วก็เขียวธรรมดา งูกินปลา เขียวหางไหม้เหรอ
ใช่
หางไหม้ตัวเขาจะเขียวครับหางเขาจะแดง
อืม
แล้วก็มันจะมีจิงโจ้น้ำครับ
จิงโจ้น้ำเคยเห็นนี่ไงนี่ไงอันเนี้ยใช่ป่ะ
ครับ ใช่ครับบางจุดก็ฝูงใหญ่ครับ
อ๋อ
อ๋อนี่ทุกคน จิงโจ้น้ำ เธอดูจิงโจ้น้ำมาดูพี่เขาด้วยนะ ชนดังปั้ง
เงียบกิ๊บ
เงียบจริง โอ้ตรงนี้เริ่ม
เฮ้ยลิงลิงลิงเธอ
ไหน
นู่นข้างหน้ามองหน้า
ลิงลงมากินน้ำครับ
ลิงกินน้ำ
ไหนอะอ๋อ
ยิ่งเดี๋ยวช่วงบ่ายๆอากาศมันร้อนใช่ไหมมันจะพาลูกพาพวกตัวน้อยๆครับมันลงมากินน้ำที่เนี่ย
อืม นั่นไงทุกคนเห็นไหมลิง นี่ ชัด พี่เขาหางูอยู่นะทุกคน
หางูหา
อืม
ตะกองให้ดูอยู่
ตะกองคืออะไรอะ
คล้ายๆอีกัวน่าครับ
<laughs>
ฮะ
คล้ายๆอีกัวน่า
คล้ายๆอีกัวน่า
อีกัวน่าอีกัวน่า
ใช่ครับ
ที่เธอกลัวไง
อีกัวน่าอ๋อไอเหมือนอะไรนะ
กิ้งก่ายักษ์
เหมือนกิ้งก่ายักษ์ครับ
เออกิ้งก่ายักษ์
กระปอมยักษ์
ตัวเขาจะสีเขียวครับ แล้วเขาก็เป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ
อืม ครึ่งบกครึ่งน้ำว่ายน้ำด้วย
อืมอยู่ในน้ำได้
ว่ายน้ำมุดน้ำได้
เฮ้ยหนูเพิ่งเคยมาพายที่นี่ครั้งแรกมันเย็นอย่างนี้ทั้งปีเลยปะคะหรือว่าเป็นช่วงนี้
ก็เป็นแค่ช่วงเนี้ยครับ
อืม
อืม
ยันปีใหม่ครับ
บรรยากาศดีเธอน้ำเย็นมากเธอลองสัมผัสหรือยัง
สัมผัสหลายเนี่ยดูเปียกหมดแล้วเนี่ย
<laughs> อันนี้คืออะไร
ขาไง
<laughs> ทำไมมันมีสายเดียวแล้วดูกิ่งมีอันเดียวปลอดภัยไหมเนี่ย
ฮะ ปลอดภัยสินค้านั่งได้
จุดสิ้นสุดการพายเรือกลับ
เดี๋ยวเราไปกลับตรงนู้น
ได้ครับ
อ๋อพี่อันนี้ลูกอะไรอ่ะ
ไม่ได้เหรอครับ
ลูกมะเดื่อ
ก็บางทีลิงมันก็มากินครับ
อ๋อ
แล้วไอ้ลูกที่มันสุกแดงๆใช่ไหมมันตกลงน้ำมาก็มันก็จะมีปลากินครับ
อ๋อมีประโยชน์มีประโยชน์อืม
อืม
จะ
คือมันเป็นทางตันแล้วใช่ไหมคะ
เป็นฝายกั้นน้ำครับไม่งั้นน้ำตื้นครับถ้าไม่กั้นไว้
อ๋อ
มันก็จะยาวไปเรื่อยเลย
เป็นไง ดีปะ
สนุกสนุกสุดยอดเลย
เกินตีน
เย้
อันนี้ขาเปียกนะทุกคน
ใช่ เปียกสิ
อะไรอะไรอึแล้วพูดได้ คนละ40 บาทค่ารถ
คนละ 40 บาท
คันละ30สี่ล้อ
อืมใช่แล้ว
เย
ขึ้นอุทยานแห่ง้ชาติเขาใหญ่
เขาใหญ่เขาใหญ่ คุณจะตามมาอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ครั้งแรกเย้เคยมาแต่ว่าไปได้หน่อยเดียวแล้วอุทยานปิด
เธอเคยมาแล้วเหรอ
ได้แล้วแมลงน้ำ อันตัวใหญ่ขนาดนี้มันเป็นแมลงได้ด้วยเหรอ ขอบคุณค่ะ
ผมครับ
ดี สวยจัง ไม่เคยเข้ามาถึงในนี้อะ น่ากลัวนะเนี่ย แบบ ทางมันดูลาดชันอะ เขาบอกให้ระวังเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งทางลาดชัน โค้งไปแล้วก็โค้งมาอีกนะเธอ อุ้ย <laughs> ขนลุก <laughs> ค่อยๆ น้ำลึก5 เมตรนะ อันนี้ก็เป็นข้อห้ามนะทุกคนมันก็จะเป็นประวัติของน้ำตกนะ สายน้ำแห่งลำตะคอง
I'll be your destination. Tell me your favorite song. Maybe.